ติดแล้วถอยหลังจบ
เหรอ
ต้องเดินหน้ายกอย่างเดียว
อ่ะถ้าถ้ายกงี้มันมันมันขึ้นยังไงมัน
มันก็สูงขึ้นแล้วเก่า
สูงขึ้นกว่าเก่า
มันจะใหญ่กว่าเดิมเหรอหรือยังไง
มันจะสูงขึ้น
สูงขึ้น
อืมมันจะสูง
เออ
อ่ะแล้วไอ้ไอ้ที่ทำเอียงซ้ายเอียงขวาได้เพื่อ
ก็หัวกนางอะ หัวกนาสูงแล้วก็เอียง
โอ
โอ้ หัวคะนาสูง้ปุ๊บเราก็เอียงใส่เลย
แล้วก็เอียงแล้วก็เอียงตามภาพหัวนาไป
เออ
แล้วก็กินหมด
เออ
เออวะเนาะ
อ่ะอ่ะโชว์ใหม่ครับโชว์ใหม่อยากดูใหม่
ไม่พี่เดี๋ยว มันไม่มีมาจากโรงงานใช่ไหม
ไม่จากโรงงานเมามันมาเองมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คนใช้นะ
ฮะ
อยู่ที่คนใช้เหรอ
มันมีมาจากโรงงานเลยบอก
ไม่ใช่โรงงาน
เอ้า
อ้าวเหรอ
เอียงแบบนี้นะ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อยู่ที่เราใช้อะเราจะใช้ไงก็ได้อยู่ที่เรา
เออผมไม่รู้ว่ามันมีมาจากโรงงาน
เหรอ
เราจะเอียงเราก็ปิดบอลลูนปิดตัวอัตโนมัติอะ
เหรอ
เราก็เอียง
อ๋อ
เหรอ
แต่ถ้าเราปรับตู้แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนอัตโนมัติเอียงไม่ได้ มันก็ปรับมันเองมันโดยตรงแต่เราปิดปิดปั๊บเราเอียงเองเลยอยู่ที่เราก็
เหรอ
control อยู่ที่เรา
อืม
อ๋อ
ในในพี่มัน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 กดเอียงทำไม
ตัวควบคุมอยู่ที่เรา ตัวควบคุมอยู่ที่เรา จะเอียงไหนได้
เออมันเอียงได้ ปกติเราไม่เคยเห็นเขายกสูงเอียงอย่างนี้นะ
เรา เราถ้าทำงานนะถ้าหมดก็ดึงไว้
นะ
auto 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 ปิดเราเอียงเอง
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นสูงเลย
ทำงาน
อ่าลงได้
เราก็ทำ
เอียงซ้าย เอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวาครับ
โอ้ยมาจากโรงงานเลย
แม่
เก่งกันเยอะเลยนะ
ไม่ธรรมดาครับสุดยอด
ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าอัตโนมัติปั๊บเรารับตู้มันจะลง
เออ
จะลงหมด จะลงหมดอ่าพอโต้แต่ถ้าเราปิดปั๊บกลับไงก็ไม่ลง
เออ อ๋อ
ปิด auto แล้วก็ตัด
อ่าขึ้นขึ้นสูงเลยครับ
ถ้าปิด auto แล้วตัดตู้ก็ไม่ลง ยังไงก็ไม่ลง อยู่ที่เราเอียงแล้วกันเนี้ย จะเอียงไหนก็ได้
เอียงซ้ายเอียงขวาครับ
อยู่ที่เราใช้แล้ว มันอยู่ที่เราใช้
นะแต่
เออ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
มากับบริษัทเป็นอย่างนี้หรือว่ามาดัด
เป็นอย่างนี้ทั้งหมด
มาแต่โรงงานเลย
ไม่
เหรอ
แล้วรุ่นอื่นมีไหมพี่ยัง
โรงงาน มีทุกคัน
ที่เจ็ดห้าแล้ว
มีทุก
มีทุก
เหรอ
คันเลยเหรอ
คันแล้วแต่คนใช้
เหรอ
ไม่มีทุกคันเลยบ่
เอ๊ะไม่เห็นไม่เห็นมี
ก็มี
ไม่ไม่ไม่คูโบต้ารุ่นเล็กก็มี
คนใช้เลยเหรอ
โควต้าเอ่อเก้าห้ามี
เก้าห้ามี เจ็ดศูนย์
จะสูตรไม่แน่ใจ
น่าจะไม่มีหรอกผมเพราะว่าอันนี้ผมแปลกผมไม่เคยเห็นไง ไม่เคยเห็นเขาใช้กัน
เออ
ไม่ทำไมมันยืดยืดขึ้นได้วะ
ถ้าเคยขับจะรู้ว่ารถมันจะ ทำงานด้วยตัวเอง
ยอด
ถ้าเจอไปเจอสภาพเอียงมันจะปรับมันให้ตรงตลอด
อืม
โอ้มันมันปรับองศาของมันเอง
อ่าแต่ถ้าเราเราไม่พอใจถ้ามันกินไม่หมดเราก็ปิด ให้มันไปตาม
มันมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมพี่
มีมีอยู่ใต้ท้องมีเป็นขาขาดึง
อ๋อ
เอออ๋อ
เซนเซอร์ balance นะ
อ่าพอพอตึงแม่มันจะดึงมาดึงขาขาประกับเงี้ย
คือ อืม
พอดึงตึงตัวตัวเล็กจะทำงานมาตั้งที่ control ที่มือเรา
อ๋อ
อืม
แทนตั้งอยู่ข้างหลัง ตัวควบคุมไฟฟ้าอยู่ข้างหลังมีกล่องตุ่น
อืม
ในตัว
แต่แต่ไม่เคยเห็นเขาใช้นะอันนี้ใช้ประจำใช่ไหม
ผมใช้ของผมประจำ
เนอะ
ปกนาถึงผมก็ปิดผมก็เอียง
อ๋อ
โอเคครับ
อ๋อ
เจ้า นะวิดีโอ
อันนี้อันนี้จะเอาไปทำทำอะไรครับเนี่ย
เพียงแค่นี้นะ
ทอดลาตะไคร้ออก
อ๋อ
อย่าเอาลงมาใส่
พี่ลองวิ่งเอียงๆให้ผมดูหน่อยได้ไหม
<laughs> วิ่งเอียงๆอ่าวิ่งเอียงๆครับ
เอียงเอียงสุดเลยอ่ะ
จะวิ่งเอียงๆบ่
<laughs>
วิ่ง
อ่าวิ่งแบบเอียงๆครับ <laughs> เหมือนรถ
เออรถยาง
เหมือนรถเสียศูนย์เลยอ่ะ
ยางแบนจังเลย อันนี้พื้นไม่ได้เอียงนะท่านผู้ชมแต่ว่ารถเกี่ยวยางแบน
อ่าเกี่ยวได้เกี่ยวได้อ่า วิ่งแบบเอียงๆครับ อ่าเสมอละ เออเราไม่เคยมีรถเกี่ยวครับไม่รู้ ไม่รู้ระบบเขา
เนี่ยยกสูงได้กิโลวัตต์ครับ
อันนี้ยกสูงวิ่งสูงข้างหนึ่งก็ได้
มันมาจากโรงงานอ่ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ